สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เอา แนวทางเลขชุดวัดใจมาฝากให้ค่ะพี่น้องค่ะ ว่าที่แล้วนี่ชุดวัดใจ วัดให้สองหางหนึ่งสี่กับหนึ่งหก มันมาออกหนึ่งหาตัวกลางๆงวดนี้ เพิ่มอีกแต้มหนึ่งบอบอกระโดดขามแต้มเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ว่ามันสี เข่าบอ ให้หนึ่งสี่หนึ่งหา ธรรมดาตามสูตรมันต้องเพิ่มสองแต่สองแต้ม เดี๋ยวงวดนี้เขาลองเบิ่งว่าบ่เพิ่มบ่เพิ่มแต้ม นับกันไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตามสูตรสถิตินี้เด้อค่ะเด้องวดที่แล้วนี่ เดี๋ยวเด้อเอาให้เบิ่งงวดที่แล้วก่อน นี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สี่หนึ่งกับหกหนึ่ง เอวันฟันหกหนึ่งมันออก หาหนึ่ง ถ้าสมมติว่า ถ้าบ่เพิ่มสองแต้มถ้าเพิ่มจากสี่แล้วก็เป็นหาเป็นหกเขาก็สิได้ สี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเนาะสามหาง มางวดนี้ลุยกันต่อค่ะพี่น้องค่ะ ชุดวัดใจวัดดวง เขาได้สอง ห้าบวกแปดบวกศูนย์บวกเก้าได้สองแล้วก็นับเพิ่มแต้มเป็นสามสี่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยหมดกัดข่อย ได้เป็นสามสี่ หลักหน่วยเฮา ศูนย์บวกกันสองครั้งศูนย์บ่มีค่าหนึ่งบวกกันสองครั้งแล้วก็มาบวกเพิ่มหนึ่งเป็นหนึ่งบวกเพิ่มหนึ่งเป็นสาม หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสาม จับคู่เลยค่ะพี่น้องค่ะ สองสามสามสามสี่สามได้สามหางค่ะพี่น้องเอ้ย สองสามสามสามแล้วก็สี่สามมันสิมาบอ มันสิวัดดวงอีบองวดนี้พี่น้องค่ะ ชุดวัดดวงงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสองปีหกแปดเด้อค่ะพี่น้องค่ะวัดดวงกันไปเลยค่ะพี่น้องค่ะสามหางสามตัว งวดที่แล้วให้สองหางมันออกตัวกลาง งวดนี้เฮาบอ เว้นค่ะพี่น้องค่ะนับแต้มไปเลย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นเพียงแนวทางเป็นเพียงวิธีคิดวิธีคำนวณเท่านั้นนะคะพี่น้องเด้อ ก็บอกการันตีว่ามันสิออกค่ะพี่น้องค่ะเป็นความชอบ ความมักงวดที่แล้วเนี่ยมักหกหนึ่ง ถึกหกหนึ่งเตะง่ายปังงางเลย วันนี้ก็เลยมา เพิ่มแต้มลดแต้มให้ค่ะพี่น้องค่ะบ่เว้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่เว้นตัวกลางไว้ให้มันออกค่ะพี่น้องค่ะสองสามสามสามแล้วก็สี่สามเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่เด้อค่ะเลขสามหางสามตัววัดดวงกันไปค่ะ สูตรนี่สูตรนี่ มันบ่เข้ากับสูตรเลขวิ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะเลขวิ่งนี่มาศูนย์กับเก้า สูตรวัดดวงนี่มา สาม โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ วัดดวงนะคะวัดดวง